สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับครูจินตนาโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทอง เรียนภาษาไทยกับครูจินโรงเรียนสาธิตอ่างทอง ภาษาไทยง่ายนิดเดียวค่ะ นักเรียนทุกคนบ่นว่าเรียนออนไลน์มีแต่การบ้าน แต่เวลาเรียนกับครูจินนั้นมีแต่เกมเล่นสนุกสนุก ให้นักเรียนเล่นเกมสนุกสนุกเกือบจะทุกคลิป มาดูกันนะคะว่าคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไร และไม่ต้องกังวลนะคะ งานครูจินก็ทำไปสบายๆ แต่ที่แน่ๆ เขียนลายมือให้สวยให้อ่านออก แล้วพบกันในวันเปิดเรียนค่ะ มาดูนะคะว่า เกมอะไรในวันนี้ นักเรียนจะทำได้คะแนนแค่ไหน ตามไปดูค่ะ เรามาเล่นเกมเขียนตามคำบอกวิชาภาษาไทยกันนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ จงเขียนคำว่า กรรมกร นักเรียนเลือกนะคะกอไก่ขอไข่คอควายข้อไหนถูก กรรมกร เราอ่านครึ่งเสียงกรรมกรข้อขอไข่นะคะ กรรมกรกรรมกไก่รอเรือ ข้อที่2จงเขียนคำว่า ธนบัตร เอาใครๆก็อยากได้ธนบัตรกอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ ธนบัตร ตอบค่ะ คอควายนะคะ ธนบัตร ข้อที่3จงเขียนคำว่าบุคลิกกขอคอนักเรียนเลือกข้อไหนคะ ตอบค่ะ ข้อที่1นะคะ บุคลิกกอไก่ถูกค่ะ ข้อที่4จงเขียนคำว่าปรอท ปรอท ปรอทในที่นี้เอาไว้วัดไข้นะคะ ตอบค่ะ ข้อกอไก่ถูกค่ะทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะ ข้อ5จงเขียนคำว่า พละศึกษา พละศึกษา อ้าววิชานี้นักเรียนชอบนะคะ ข้อไหนตอบค่ะ ข้อคอควายพละศึกษา ต่อไปข้อที่6ค่ะ จงเขียนคำว่า มลพิษ นะคะ มลพิษก็ตรงกับว่า pollution ภาษาอังกฤษ ข้อไหนถูกคะ ตอบค่ะ ขอไข่นะคะ มลพิษ จงเขียนคำว่า วัชพืช โอ้โห ไม่มีใครต้องการแล้วนะคะ วัชพืช เราต้องกำจัดวัชพืชมันจะขึ้นมารก และแย่งอาหารของพืช ข้อขอไข่ค่ะ วัชพืช ต่อไปค่ะ ข้อ 8 จงเขียนคำว่า สามเณร อ้าว ใครเคยไปบวชเป็นสามเณรมาบ้างคะกอไก่ขอไข่หรือคอควาย ข้อที่ถูกคือ กอไก่ สามเณร เขียนจำอ่านให้ได้นะคะ เขียนให้ถูกต้อง ข้อ 9 จงเขียนคำว่าธัญพืช ธัญพืช ตอบค่ะ ข้อคอควายนะคะ ธัญพืช อ่านให้คล่องเขียนให้ได้นะคะ นักเรียนอ่านตามครูเลยค่ะ องครักษ์ องครักษ์ นะคะ ทหารองครักษ์ ข้อไหนถูกเอ่ย ตอบค่ะ ข้อขอไข่นะคะ องครักษ์ องครักษ์ อ่านพร้อมครูเลยค่ะ อ้าว เป็นไงคะ ทำได้กันกี่ข้อ เราลองมาดูนะคะว่านักเรียนอ่านคล่องและเขียนได้หรือเปล่า มาดูคะแนนกันเลยนะคะ และอย่าลืมส่งมาให้ครูจินดูนะคะ ว่านักเรียนได้กี่คะแนน สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่เกมภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาเลยนะคะ ข้อใดสะกดถูกต้อง รักเมืองไทย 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 ให้นักเรียนตอบเลยนะคะ อ้าวคำตอบคือข้อคอควาย ข้อต่อไปค่ะ ไก่จิกเด็กตายบน อ้าวให้นักเรียนเลือกนะคะกอไก่ขอไข่ คอควาย ตอบค่ะ อักษรกลางมี 9 ตัวกอไก่จอจานดอเด็กต่อเต่าบอใบไม้ปอปะออ่างดอชดาตอปะตักไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งข้อ 3 คำในข้อใดมีงองูน้อยที่สุด เงินก้นถุงขอไข่งงงวยคอควายงุนงง ตอบค่ะ เงินก้นถุงกอไก่นะคะ ข้อที่ 4 คำใดมีความหมาย นอนปลุกให้ตื่นยาก กอไก่ขี้เกลือขอไข่ขี้เซาคอควายขี้เต่า ตอบค่ะ ตอบขี้เซานะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 อ่านว่าอย่างไรคะ กับบวกจุดจุดจุด กับตันกับแก้มกับระเบิด ตอบค่ะ กับระเบิด ข้อต่อไป ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านว่าอย่างไรคะ บวกกับ1มือหนึ่งมือขึ้นมืออ่อน ตอบค่ะ มือหนึ่งอ้าวใครตอบได้เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 คำใดใช้เวลาเขียนนานที่สุด กอไก่ก่อนขอไข่ก้อยคอควายก่อการขนส่งมวลชน ตอบ การขนส่งมวลชนข้อคอควายนะคะ ข้อที่ 8 ข้อใดมีสระโอมากที่สุด ตอบค่ะ โกโรโกโส ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อใดมีสระไอไม้ม้วนน้อยที่สุด ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ ไว้ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู ตอบค่ะ จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและ ปลาปู ข้อสุดท้ายคำใดตรงกับภาพ ติ๊กตอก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  ตอบค่ะ ระฆัง ใครตอบถูกคะ ได้คะแนนเท่าไหร่ส่งมาให้ครูจินดูด้วยนะคะ